เฮ้ยมันจริงๆมันจริงๆ
ข้อที่เก้าครับ โจทย์มาครับ
โอ้โหย
เหลือแค่สองข้อเท่านั้น อย่าพลาด
เชื่อว่าหลังจากที่ทุกคนดูคลิปนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็น่าจะสงสัยกันว่า เฮ้ยคำตอบมันน่าจะเป็นอะไรได้บ้างนะครับหนึ่ง สองก็คือแล้วถ้าคำตอบเป็นแบบนี้ แล้วกรรมการ จะให้คำตอบนั้นว่า น้องคนนี้เขาตอบถูกหรือเปล่านะครับ ก็ต้องให้ Credit จากรายการเก่งจริงชิงค่าเทอมนะครับ ก็ เอ่อการการที่ผมทำคลิปนี้เออจุดประสงค์ก็คือต้องการชี้แจงว่า เออข้อสอบที่ดีเนี่ยน่าจะเป็นยังไงได้บ้างนะครับ แล้วก็ผู้ ตั้งข้อสอบที่ดีเนี่ยควรจะมีลักษณะแบบไหนนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับว่าข้อนี้ คิดยังไงและคำตอบน่าจะเป็นอะไรนะครับ จากโจทย์นะครับ โจทย์ต้องการให้หาค่าว่า พื้นที่ของสี่เหลี่ยม A มีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ คิดว่าเมื่อทุกคนดูโจทย์โจทย์นี้ก็คงงงๆกันนิดนึงว่าเอ้ยแล้วข้อมูลตรงนี้มีอะไรบ้าง เรานำข้อมูลตรงนี้ไปใช้ยังไงได้บ้างนะครับ สิ่งที่โจทย์ให้มานะครับกับสิ่งที่เราคาดการณ์ว่าโจทย์น่าจะให้มา ไม่ตรงกันนะครับและคิดว่า ข้อนี้ครับให้ข้อมูลมาไม่ครบถ้วนที่จะตอบได้ว่าความจริงแล้วรูปสี่เหลี่ยม A จะมีค่าเป็นกี่ตารางหน่วย สิ่งที่โจทย์ให้มา ข้อมูลขัดไปมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น รูปสี่เหลี่ยมนี้เราตอบได้ไหมครับว่าเป็นสี่เหลี่ยมอะไร คำถามคือเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูได้ไหมครับถ้าโจทย์ให้มาเท่านี้เพราะว่าบอกว่า มีมุมนี้เป็นมุมฉากนะครับสมมติเป็นสี่เหลี่ยม A มีมุมนี้เป็นมุมฉากนะครับ ความจริงแล้ว ภาพที่เรามองเห็นมันเหมือนจะลงมาฉากเนาะแต่ว่าถ้าสมมติว่าข้อมูลมันไม่เพียงพอความจริงเราอาจจะวาดออกมาเป็นแบบนี้ก็ได้ครับ สุดท้ายแล้วรูปสี่เหลี่ยม A อาจจะออกมาเป็นแบบนี้ก็ได้ครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเนาะ หรืออาจจะเป็นสี่เหลี่ยมใดๆก็ได้ครับที่มันดันมีมุมฉากนะครับ และอันนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมที่ต่อยอดมา ก็เป็นได้นะครับ ข้อมูลขาดไปเยอะมากเลยนะครับ สิ่งที่คาดเดาว่าโจทย์น่าจะให้มาก็คือ หนึ่ง รูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ สมมติว่าทุกรูปเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วนะครับสิ่งที่ได้ก็คือด้านแต่ละด้านของรูปสี่เหลี่ยม A สี่เหลี่ยมสิบห้าแล้วก็สี่เหลี่ยมเก้าเนี่ยก็จะมีความยาวแต่ละด้านเท่ากันนะครับ เมื่อได้ข้อมูลมาเป็นแบบนี้ปุ๊บนะครับ คำถามต่อไปคือ ข้อมูลที่เราคาดเดาว่าตรงเนี้ย เป็นสิ่งที่โจทย์ให้มาครบอยู่หรือเปล่านะครับ คำตอบก็คือยังไม่ครบนะครับ โจทย์ยังไม่ได้บอกว่ารูปสามเหลี่ยมนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเลยนะครับ สุดท้ายแล้วรูปมันอาจจะออกมาเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าตรงตามเงื่อนไขที่หนึ่งเนาะ รูปนี้อาจจะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้านก็ได้โดยมีมุมนี้เป็นมุมป้านนะครับ ดังนั้นข้อมูลตรงนี้ก็ยังไม่เพียงพอนั่นเองในการสรุปว่า ในการเพื่อจะที่จะหาพื้นที่ของรูป สี่เหลี่ยม A ออกมานะครับ ดังนั้น สิ่งที่คาดเดาว่าโจทย์ควรจะให้มาอีกอย่างหนึ่งก็คือรูปสามเหลี่ยมนี้ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ โดยมีมุมนี้เป็นมุมฉากครับ ต่อมาครับคิดว่า ข้อมูลเท่านี้ข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยเพียงพอที่จะหาคำตอบของ โจทย์นี้หรือเปล่านะครับ คำตอบก็คือ ผมมองว่ายังไม่เพียงพอครับ เป็นเพราะอะไรมาดูกันนะครับนั่นก็คือ อย่างที่สามครับ คำถามคือเลขที่โจทย์ให้มาไม่ว่าจะเป็น A สิบห้า และก็เก้าครับ เลขที่อยู่ตรงกลางรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดนี้ เป็นรูปพื้นที่ หรือขนาดความยาวแต่ละด้านครับ คำตอบก็คือบอกไม่ได้ครับโจทย์ไม่ได้ให้นิยามมาแต่ว่าเวลาที่ทำโจทย์เลขถ้าสมมุติว่าเราเขียนแบบทดๆเนี่ยเราอาจจะให้ ตรงกลางเนี่ยเป็นเลขที่แสดงถึงพื้นที่นะครับ แต่ขณะเดียวกันคนบางคนถ้าไปเขียนชิดตำแหน่งนิดนึงเป็นชิดตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก็จะหมายถึงความยาวในด้านของแต่ละนั้นแต่ละด้านนั้นๆนะครับ ก็จะหมายถึงความยาวในแต่ละด้านของด้านนั้นๆนะครับ แต่ในที่นี้ โจทย์ให้ตัวแปรและตัวเลข ที่อยู่ตรงกลางรูปสี่เหลี่ยมนั้นๆมาเลยนะครับ ดังนั้น สิ่งที่เราคาดเดาว่าโจทย์น่าจะให้มาก็คือ เลขที่ให้มาน่าจะเป็นพื้นที่นะครับ คำถามคือถ้าไม่เป็นพื้นที่เป็นความยาวด้านได้ไหมคำตอบก็คือได้ครับเพราะเราไม่ได้กำหนดนิยามมาโจทย์ไม่ได้กำหนดมาชัดเจนนะครับ ก็จะคิดได้สองเงื่อนไขเนาะก็คือกรณีที่มันน่าจะเป็นพื้นที่ครับสำหรับตัวเลขที่อยู่ตรงกลางเนาะ กับ เงื่อนไขที่สองก็คือ เป็นความยาวด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เรามาเริ่มคิดกันเลยนะครับถ้ากรณีที่มันน่าจะเป็นพื้นที่เป็นยังไงและกรณีที่เป็นความยาวด้านจะเป็นยังไงนะครับ กรณีที่หนึ่งนะครับ ถ้าตัวเลขที่ให้มาแสดงถึงพื้นที่ครับ โดยพีทาโกรัสนะครับก็คือความยาวแต่ละด้านก็คือสมมติว่าความยาวด้านนี้ด้านประกอบมุมฉากด้านนี้ยาว x นะครับด้านประกอบมุมฉากด้านนี้ยาว y นะครับแล้วก็ด้านตรงข้ามมุมฉากสมมติว่าเป็น z นะครับ โดยสมบัติของพีทาโกรัสนะครับก็จะกลายเป็น x กำลังสอง บวก y กำลังสอง เท่ากับ z กำลังสองนะครับ ซึ่ง x เนี่ยก็คือ มันคือ เป็นความยาวด้านเนาะ เมื่อถูกยกกำลังสองก็จะกลายเป็นพื้นที่นะครับซึ่งในที่นี้พื้นที่ก็จะเป็นตัวเลข a นั่นเองครับ บวกกับ y กำลังสองครับ y ในที่นี้ก็จะเป็นความยาวด้านเนาะโดย y กำลังสองก็จะกลายเป็นพื้นที่นั่นเอง ซึ่งพื้นที่ในที่นี้เราให้ตัวเลขที่โจทย์ให้มาเนี่ยเป็นพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้น y กำลังสองก็จะมีค่าเป็นเก้านั่นเองครับ และ z กำลังสองครับ z กำลังสองก็คือ z คือความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ ซึ่ง z กำลังสองเนี่ยหมายถึงพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้นะครับ จึงกลายเป็น z กำลังสองมีค่าเป็นสิบห้านั่นเองครับ เพราะฉะนั้น a ก็จะมีค่าเท่ากับสิบห้าลบเก้าเท่ากับหกนั่นเองนะครับ โอเคครับก็ถ้ากรณีที่หนึ่ง a มีค่าเท่ากับหกนะครับต่อมามาดูกรณีที่สองกันเลยนะครับ กรณีที่สองนะครับ ตัวเลขที่ให้มาแสดงถึงความยาวด้านครับ ก็จะกลายเป็นว่าตัว x กำลังสอง บวก y กำลังสอง เท่ากับ z กำลังสองในที่นี้เนี่ย ตัว x ก็จะมีค่าเป็น a คือความยาวด้านเนาะ x ก็จะมีค่าเป็น a นะครับก็จะกลายเป็น a กำลังสองนะครับ บวกกับ y กำลังสอง y ในที่ก็คือจะมีค่าเป็นเก้านะครับเพราะว่าพูดถึงเป็นความยาวด้านเนาะก็จะกลายเป็น เก้ากำลังสองนั่นเองครับ สำหรับ y กำลังสอง และ z กำลังสองเนี่ยก็คือ เลขสิบห้าในที่คือความยาวด้านดังนั้น z ก็จะมีค่าเป็นสิบห้านะครับ z กำลังสองก็คือจะเป็นสิบห้ายกกำลังสองนะครับ เพราะฉะนั้น a กำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับ สิบห้ากำลังสองลบเก้ากำลังสองนะครับ คิดเลขมาเล็กน้อยนะครับ สิบห้ากำลังสองลบเก้ากำลังสองเนี่ยอาจจะใช้เรื่องผลต่างกำลังสองก็ได้เนาะแต่ว่าผมกระจายมาตรงๆเลยแล้วกันนะครับ จะกลายเป็น สิบห้ากำลังสองเป็นสองสองห้าครับ ลบเก้ากำลังสองเป็นแปดสิบเอ็ดนะครับ ก็จะมีค่าเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นั่นเองนะครับ โจทย์ให้หาพื้นที่นะครับของรูปสี่เหลี่ยม A ซึ่ง A ในที่คือความยาวด้านนะครับซึ่งพื้นที่ของมันก็คือเป็น A กำลังสองนะครับ เพราะฉะนั้น คำตอบก็จะได้เลยว่าตัวพื้นที่ของสี่เหลี่ยม A ในกรณีที่สองแบบนี้นะครับ คำตอบก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ หลังจากทำโจทย์ข้อเมื่อสักครู่เสร็จแล้วนะครับ ก่อนจะไปเถียงกันนะครับว่าเลขตรงกลางความจริงแล้วควรจะเป็นความยาวด้านหรือเป็นพื้นที่กันแน่ ลองมาดูโจทย์ข้อนี้กันครับว่า เลขตรงกลางที่ว่าเนี่ยเป็นพื้นที่ หรือความยาวด้านกันแน่ ลองคิดดูนะครับ
อย่าพลาดเชียวนะน้องฟ้า คิดให้ดี คิดให้ถี่ถ้วน อย่าตกหมาตายนะครับ
จงหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม เอ
อืม
ขอตอบครับ
เชิญครับ
ร้อยสี่สิบสี่ครับ
ร้อยสี่สิบสี่ถูกต้องครับ
ย
ข้อสุดท้ายถูกเท่านั้นนะ
สุดยอด
และ ไม่ว่าคำตอบของข้อนี้จะเป็นเลขหก ตารางหน่วยนะครับ หรือ เลขหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ตารางหน่วยนะครับ น้องฟ้าก็ยังได้รับการตัดสินจากกรรมการว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ผมอยากชี้ให้ดูในประเด็นนี้สองประเด็นนะครับ ประเด็นแรกเป็นเรื่องของโจทย์และกรรมการนะครับ ผมมองว่าโจทย์ที่ดีเนี่ยควรเป็นโจทย์ที่ทุกคนเข้าใจตรงกัน ให้ข้อมูลครบถ้วน เมื่อทุกคนเห็นโจทย์และคิดไปในทางเดียวกัน นะครับ ไม่ควรที่จะโต้แย้งได้ หรือถ้าโจทย์มีข้อบกพร่องนะครับ สุดท้ายแล้วกรรมการหรือผู้ตัดสิน อาจจะต้องยินยอมให้ ผู้ทำโจทย์ มีการโต้แย้ง มีการชี้แจงได้ว่า คำตอบที่เขาตอบมีแนวคิดยังไงทำไมถึงคิดอย่างนั้น ภายใต้ข้อมูลที่โจทย์ให้มาณตอนนั้นนะครับ อันนี้เป็นประเด็นแรกเนาะ ประเด็นต่อมานะครับ ผมยังคงชอบจุดประสงค์ของ การทำรายการนี้นะครับ รายการนี้เป็นการสนับสนุนให้เด็กเก่ง ได้มีโอกาส ในการแสดงศักยภาพ และได้นำความสามารถของเขาไปช่วยเหลือครอบครัวของเขานะครับ แต่ในทางตรงกันข้ามนะครับ ในมุมมองของผมผมมองว่า รายการนี้ เป็นรายการที่อาจจะแสดงถึงความเหลื่อมล้ำ ทางการศึกษา โอกาสทางการศึกษา และ รายได้ของครอบครัวแต่ละคนนะครับว่า สังคมในประเทศไทยเป็นอย่างไรนะครับ ยังไงก็ขอสนับสนุนรายการดีๆรายการนี้นะครับ อยากให้สนับสนุนเด็กเก่งทุกคน แล้วก็ หวังว่าทุกคนจะได้เข้าถึงโอกาสทางการศึกษา แล้วก็โอกาสในการแสดงศักยภาพทุกคนนะครับ ก็วันนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ